พี่น้องประชาชนครับ ตลอดเวลาที่ ไปหลายวัน ผมเองก็ ไม่ต่างกับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ คุณชูวิทย์ก็ไปตามคดีตู้ห่าว แต่ผมเนี่ยก็ไปทำคดีหลี่เกียน หลี่เกียนเนี่ยก็เป็นอีกเครือข่ายหนึ่งของคนจีนสีเทา ซึ่ง ไม่ต่างกับ ตู้ห่าว ตู้ห่าวเนี่ยคือ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ยาเสพติด ที่ถูก จับกุมในคดีสมคบยาเสพติดในขณะนี้และถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ แต่หลี่เจียนเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเนี่ย กับทีม ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็คือกองบัญชาการตำรวจสอบสวน กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับ ที่ทำร่วมกัน กับทางชุดทางท่านรองผบ.ตร.คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เราทำคดีของหลี่เจียน ด้วย รถปอร์เช่1คัน ที่มีการนำไปให้พี่สาวของหลี่เจียนเนี่ย ไปเที่ยวผับ ที่ยานนาวาแล้วก็ ไปเสพยาแล้วถูกจับ พอถูกจับเสร็จปั๊บเนี่ย เมื่อวันที่26นะครับที่ผ่านมา แล้วปรากฏว่ามีการคืนรถให้กับหลี่เจียนเนี่ย โดยผู้มอบอำนาจให้กับผู้รับมอบอำนาจเป็นคนจีนเนี่ย มารับมอบอำนาจคืนจากรักษาการผู้กำกับยานนาวา ภายในเวลา2วันก็คือรถปอร์เช่มูลค่า18ล้านบาทให้กับหลี่เจียนไปหลี่เจียนหลังจากได้รับรถไปปุ๊บ ก็นำไปขาย นะครับซึ่ง เราได้มีการ ดูพฤติกรรมของหลี่เจียนเนี่ย นะ ว่า เป็นบุคคลสัญชาติจีน นะครับ แต่ทำไมถือสัญชาติ กัมพูชา คือหลี่เจียนเนี่ยเป็นคนจีน เป็นคนที่ สัญชาติจีน แต่ ถือพาสปอร์ตเนี่ย ของกัมพูชา ซึ่งพอตรวจสอบไปที่กัมพูชาถึงได้รู้ว่าหลี่เจียนเนี่ยคือ หัวหน้าขบวนการคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เกี่ยวพันกับ การรับแลกเปลี่ยนเงินตราที่ไม่ได้รับอนุญาต จากรถปอร์เช่มูลค่า18ล้านบาท ที่ได้รับคืนจากรักษาการผู้กำกับยานนาวา ด้วยเหตุเอาไปให้พี่สาวของหลี่เจียนนำขับไปเที่ยว นะครับในผับที่ยานนาวา แล้วก็ไปเสพยาปาร์ตี้ยากัน จนนำมาสู่ขบวนการ ตรวจสอบจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล โดยร่วมกับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์และ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เราตรวจสอบหลี่เจียนเนี่ยพบว่ามีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่าพันล้านบาท จึงมียุทธการในการตรวจค้น นะครับ ครั้งแรกเนี่ย เราสามารถจับกุมหลี่เจียนได้ที่หมู่บ้านในพื้นที่ของสน.อุดมสุข แล้วก็พื้นที่ของสน.ทองหล่อก็คือที่คอนโด แห่งหนึ่งในพื้นที่ของสน.ทองหล่อ สามารถยึดทรัพย์สินของหลี่เจียนได้ ทั้งรถปอร์เช่รถอันผาดนะครับ อาคาร คอนโดมูลค่า75ล้าน บ้านนะครับมูลค่า40ล้าน จำนวนทั้งหมด2หลัง เงินสดทั้งหมด40กว่าล้าน ทองคำอะไรต่างๆรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ300ล้านบาท ต่อมาหลังจากที่เราทำเฟสแรกจบไปแล้วมีการแถลงข่าวไปแล้ว ก็มีการเปิดยุทธการเฟส2เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เราพบว่า มีเพื่อนของหลี่เจียน อีกคนหนึ่ง นะครับที่เป็นคนจีน มีการเปิดบริษัท นะครับ Perfect Dream ที่มีทุนจดทะเบียนจำนวน100ล้านบาท แบบก้าวกระโดดจากแรก2ล้านเพิ่มเป็น5ล้านแล้วก็เพิ่มอีก75ล้านแล้วก็เพิ่มเป็น100ล้านบาท โดยมีนอมินีคนไทย2คน โดยเพื่อนของหลี่เจียนเนี่ยถือหุ้นอยู่ 49% และมีคนไทย2คนถือหุ้นอยู่ 41% คนหนึ่งแล้วก็ 10% 1คน ซึ่ง คนที่ถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วมัน 100% โดยใช้ ข้อกฎหมายที่หลีกเลี่ยงว่า คนจีน 49% คนไทย 51% ในการซื้อ บ้านนะครับ นะในการซื้อบ้านราคา58ล้านจำนวน3หลัง ซึ่งมูลค่าแล้วรวมกันแล้วก็ประมาณ170ล้านบาท และทุนจดทะเบียน100ล้านบาทนะโดยซื้อในนามของบริษัท Perfect Dream หลังจากนั้นเนี่ย เราก็พบว่า มีอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่มีการซื้อ คอนโดแบบเพนท์เฮาส์ ชั้น 69 มูลค่า 100 ล้านบาทด้วยเงินสด แล้วก็ตกแต่งรวมแล้วมูลค่าประมาณ 150 ล้านบาท นะครับแล้วก็ยังมีอีกทั้งหมด 5 จุด ในพื้นที่ต่างๆก็เปิดยุทธการ ในตอนเช้ามืดจำนวน 11 จุด โดยท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับ ดำเนินการ สามารถยึดทรัพย์สิน ที่เป็นเพนท์เฮาส์ นะครับที่เป็นบ้านเดี่ยว นะครับหุ้นบริษัท100 ล้านนะครับ รถยึดรถทั้งหมดได้11 คัน เป็นรถ ปอร์เช่รถอันพาด นะ แล้วก็รถเบนซ์ต่างๆเนี่ย11 คัน รวมทรัพย์สินที่ยึดได้เนี่ยก็ มูลค่าก็ ไม่น้อยกว่า300ล้านบาท รวม2ครั้งเนี่ยนะครับ ก็ยึดได้ประมาณ600กว่าล้านบาท นะครับ ในกลุ่มเครือข่ายของหลี่เจียน อันนี้ไม่เกี่ยวกับตู้ห่าวนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ call center โดยใช้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับเป็นผู้ดำเนินการ จีนสีเทาพวกนี้นะครับมีการซื้อบ้าน ในโครงการที่เกี่ยวกับตู้ห่าวเนี่ย ก็ซื้อทั้งโครงการนะครับ สมมติโครงการนี้มี70หลังก็จะเป็นของ ตู้ห่าวเนี่ยสัก60หลัง เป็นของคนไทยสัก10หลัง ทำไมเขาถึงคนจีนเขาถึงซื้อ49บวก51เพราะว่า รัฐบาลเนี่ยมีคนของรัฐบาลเนี่ยวงในของรัฐบาลเนี่ย รู้ว่าจะมีการผ่าน กฎหมายฉบับหนึ่งก็คือกฎหมายเรื่องของการซื้อขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติก็คือถ้าคุณลงทุน40ล้านบาท คุณสามารถซื้อที่ดินได้1ไร่ โดยใช้ชื่อคนจีน1คนได้ทันที ไม่จำเป็นต้องใช้นอมินี ดังนั้นเนี่ย ในระหว่างที่รอกฎหมายผ่านครม.เรื่องที่ดิน1ไร่ ที่มีคนต่อต้านกันทั่วประเทศ ปรากฏว่า กลุ่มของนักลงทุนชาวจีนที่เป็นจีนสีดำอันนี้สีดำสีดำเลยนะครับดำล้วนๆเลย ก็ไปกว้านซื้ออาคารอสังหาริมทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนโดไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวราคาหรูรถหรูราคาแพงอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งรถหรูราคาแพง นะครับ ทำผับทำบ่อนทำอะไรแล้วแต่นะครับ ก็เป็นจีนสีดำเนี่ยพวกนี้ นะ ก็รอครม.ผ่านกฎหมาย ซื้อที่ดินได้1ไร่แล้วก็ลงทุนธุรกิจ40ล้านบาทอย่างที่ผมบอกครับว่า อย่างพวกบริษัท Perfect Dream เนี่ย นะที่เพื่อนของหลี่เจียนเนี่ยลงทุนคือ100ล้านบาท ก็เข้าหลักเกณฑ์คือลงทุน40ล้านบาทอันนี้ลงทุน100ล้านบาทก็คือทุนจดทะเบียน100ล้านบาทชำระเต็ม ปกติก็ชำระ 25% แต่นี่ชำระเต็มคือ100ล้านบาท ก็คือชำระ 100% เข้าหลักเกณฑ์ไหมครับเข้าหลักเกณฑ์ถ้าผ่านสภาถ้าผ่านครม.ไปแล้วเนี่ย เพื่อนของหลี่เจียนเนี่ย ก็จะไม่ต้องใช้นอมินีก็จะเอานอมินีคนไทยที่รับจ้าง ล้างอ่างปลาเนี่ยเดือนละ 6,000 กว่าบาทมาเป็นนอมินีถือหุ้น41ล้านบาทพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ นี่คือ 49 51 ที่มีการรู้ล่วงหน้าว่าจะมีการผ่านครม.เบอร์นะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อต้านเรื่องของการขายที่ดิน นะครับทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องถอนเรื่องนี้ออกจากครม.ไปก่อน เพราะต้านกระแสสังคมไม่ไหว ทำให้กระบวนการคนจีนที่มีการซื้อที่ดิน หรือซื้อบ้านซื้อ อสังหาริมทรัพย์ซื้อคอนโดต่างๆเนี่ย นะครับ มาก่อเหตุ แล้วถูก ปราบปราม ตั้งแต่ ผับยานาวาจนถึง ผับที่ชลบุรีที่มีการจ่ายสวย นะครับจึงเป็นที่มาของ คนจีนที่เสียชีวิตที่ นะครับพื้นที่ของสน.สุทธิสารก็คือ ที่ผับแห่งหนึ่ง ที่มีการเสพยาเกินขนาดและเสียชีวิตของหญิงชาวจีน จนมาถึง การทลายกระบวนการของ เครือข่ายคนจีน 5เขาเรียก5ผู้นำองค์กรของ จีนสีเทา ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือ ถ้าไม่มีนักการเมืองของประเทศไทย ที่รู้ล่วงหน้านะครับ นะ ที่รู้ล่วงหน้านะครับนะ ว่าจะมีการนำเข้าสู่ คณะรัฐมนตรีเพื่อผ่านกฎหมายฉบับนี้ คง คนจีนพวกนี้จะไม่มีทางซื้อหรอกแล้วคนจีนพวกนี้มาจากไหนมาจากเขมรมาจากลาว ซึ่งทำอะไรก็คือ call center เนื่องจากว่า พอไปอยู่ที่ประเทศเขมรหรือประเทศลาวมีการปราบปรามอย่างหนักก็หนีมาอยู่เมืองไทย ในการนำเงินที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและคนต่างชาติ นะครับที่ได้จากการหลอกลวง call center หรือ romance scam ในต่างๆนี้ ก็นำมาเสวยสุขอยู่ในเมืองไทยโดยการจ่ายส่วยให้กับ ข้าราชการ หลายหน่วยงานทุกท้องที่ทุกทบวงกรม ในการเปิดผับเปิด สถานบันเทิงที่ผิดกฎหมายในการค้ายาเสพติดในการขายยาเสพติด นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นระบบของ จีนสีเทาหรือจีนสีดำที่กำลังถูกปราบปรามอย่างหนักในขณะนี้ในประเทศไทย ดังนั้น สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ในการกวาดล้างแล้วจะต้อง ตัดตอต้องไม่ให้เหลือใย ก็จะทำเฟส3กันขึ้นมาอีก ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าเดี๋ยวเฟส3ก็จะมีการบูรณาการกันทำอีก แล้วก็จะมีการปราบจีนสีเทา อีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่โดยการยึดบ้านทุกหลังที่มีการใช้นอมินี คนไทยและคนไทยที่เป็นนอมินีจะต้องถูกดำเนินคดีด้วย ฐานร่วมกับ คนจีนสีเทาในการฟอก เงินนะครับที่ ร่วมกัน ทำหลักฐานอันเป็นเท็จ ก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในการจัดตั้งบริษัท โดย 4951 เหมือนอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง คนเงินเดือน 6,000 กว่าบาทถือหุ้นบริษัท 41 ล้านบาทโดยถือหุ้น 41% ซึ่งก็รับสารภาพโดยที่บอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีชื่อของตัวเองเนี่ยไปอยู่ ที่บริษัทของเพื่อนหลี่เจียน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังว่าที่หายไปก็ไปช่วยงานราชการ ช่วยทำงานให้กับราชการซึ่งไม่ใช่เรื่องของผม แต่ที่ผมต้องเสือก ต้องเข้าไปช่วย เพราะคนเห็นบ้านเมืองเรามัน เน่าเฟะไม่ไหว เน่าเฟะไปหมด หยิบตรงไหนก็มีแต่เรื่องทุจริตหยิบตรงไหนก็มีแต่เรื่องยาเสพติดหยิบตรงไหนก็มีแต่หน่วยงานทุจริตคอร์รัปชัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมไม่สามารถที่จะทนดูได้ถึงไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่ ของผมก็ตามผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ที่ต้องเข้าไปเสือกเพราะอะไรเพราะว่าเห็นว่าบ้านเมืองมันเน่าเฟะไปมากแล้วแต่คนไทยจำนวนมากก็บอก ไปยุ่งอะไรกับเขาด้วย ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่สำหรับผมผมมองว่า เป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศชาติเกิดประโยชน์ผมทำ นะครับ จะถูกดำเนินคดีก็ช่างจะ ถูกยิงตายก็ช่างแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อลูกหลานของเรา